สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฐินค่ะ เป็นประเพณีที่เอ่อชาวพุทธเราคุ้นเคยกันดีนะคะ รอคอยกันทุกปีเลยหลังออกพรรษา เพราะว่ามีแค่ปีละครั้ง
ครับผม
แต่เคยสงสัยไหมคะว่าเบื้องหลังภาพที่เราเห็นคนไปวัดทอดผ้า มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า เพราะเหมือนได้ยินมาว่าจริง ๆ มันมีสองคำสำคัญเลย คือกรานกฐินกับทอดกฐินที่เอ่อต่างกันอยู่พอสมควร
ใช่เลยครับ คือคนส่วนใหญ่มักจะคุ้นกับคำว่าทอดกฐินเนาะที่เราเราฆราวาสไปทำบุญกันที่วัด แต่ว่าจริง ๆ แล้วหัวใจหลักที่เกิดขึ้นก่อนเลยเนี่ยคือกรานกฐินครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องภายในของคณะสงฆ์โดยตรงเลย
อ๋อค่ะ
วันนี้เราก็จะมาลองคุยกันให้ลึกขึ้นนะครับ มาแกะรอยเรื่องนี้กัน จากข้อมูลหลาย ๆ ส่วน ทั้งเอ่อพุทธประวัติ พระวินัย และก็ข้อเขียนต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพรวม และก็ความหมายจริง ๆ ของประเพณีนี้ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันตรงจุดเริ่มต้นเลยดีไหมคะ ว่าเรื่องกฐินนี่มันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ได้ครับเอ่อเรื่องนี้ต้องย้อนไปในสมัยพุทธกาลเลยครับ มีเรื่องเล่าถึงภิกษุกลุ่มหนึ่ง เป็นชาวเมืองปาทา มีประมาณ สามสิบ รูปนะครับ ท่านก็ตั้งใจเดินทางไกลมากเลยนะ หลายร้อยกิโล เพื่อจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวัน เมืองสาวัตถี
ค่ะ ตั้งใจมากเลย
แต่ปรากฏว่าเออไปไม่ทันครับ คือใกล้จะถึงแล้วล่ะ เหลืออีกไม่ไกลมาก แต่ว่าดันติดช่วงเข้าพรรษาพอดี
เอ้าเหรอคะ
ครับ ก็เลยต้องหยุดจำพรรษาที่เมืองสาเกตก่อนตลอด สาม เดือนนั้น
โห คงแบบค้างคาใจน่าดูเลยนะคะ ตั้งใจมาสักไกล
แน่นอนครับ พอถึงวันออกพรรษาปุ๊บเนี่ย แม้ว่าตอนนั้นฝนจะยังตกหนักอยู่ ทางก็คงจะเฉอะแฉะลำบากมาก ท่านก็ไม่รอช้าเลยครับ รีบออกเดินทางต่อทันที
ก็เลยทำให้
ผลก็คือจีวรนี่เปียกปอนเปรอะเปื้อนโคลนไปหมดเลยครับ ดูแบบทุลักทุเลพอสมควร
อือหือ พอไปถึงวัดพระเชตวันพระพุทธเจ้าทรงเห็นสภาพแบบนั้น ก็คงจะทรงสอบถาม
ถูกต้องครับ พอพระองค์ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด ทราบถึงความตั้งใจจริง และก็ความยากลำบากของพระภิกษุเหล่านั้น โดยพระมหากรุณาธิคุณนะครับ แล้วก็ทรงเห็นว่าอ้อเรื่องแบบนี้พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆท่านก็เคยอนุญาตไว้เหมือนกัน ก็เลยทรงมีพุทธานุญาตขึ้นมา ให้ภิกษุที่จำพรรษาครบสามเดือนแล้วเนี่ยสามารถทำสิ่งที่เรียกว่ากรานกฐินได้
อืม
สังเกตว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงริเริ่มประทานอนุญาตเองเลยนะครับ ไม่ได้มีใครไปทูลขอเหมือนเรื่องอื่น ๆ ส่วนใหญ่
น่าสนใจจังค่ะ เป็นพระประสงค์โดยตรงเลย งั้นคำว่ากรานกฐินที่ว่าเป็นเรื่องของพระสงฆ์ล้วนๆเนี่ย มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ กรานกฐินเนี่ยเป็นศัพท์ทางพระวินัยเลยนะครับ หมายถึงสังฆกรรม
สังฆกรรม
ครับ คือเป็นกิจกรรมที่เป็นทางการของคณะสงฆ์โดยเฉพาะเลย ต้องทำโดยพระภิกษุที่จำพรรษาครบ สาม เดือนในวัดเดียวกัน แล้วก็ต้องไม่ขาดพรรษาด้วยนะครับ และที่สำคัญคือต้องมีจำนวนอย่างน้อย ห้า รูปขึ้นไป ถึงจะทำสังฆกรรมนี้ได้
อ๋อ ต้องห้ารูปเป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วขั้นตอนหลักๆ ของการกรานกฐินนี่เป็นยังไงคะ พระท่านต้องทำอะไรกันบ้าง
หลักๆ เลยก็คือคณะสงฆ์ท่านจะประชุมกันครับ แล้วก็ลงมติว่าจะมอบผ้ากฐินผืนหนึ่ง ซึ่งผ้าผืนนี้อาจจะเป็นผ้าที่ทางวัดหามาเอง หรือนิยมนำมาถวายไว้แล้วเป็นของส่วนรวมของสงฆ์
ค่ะ
ท่านก็จะมอบผ้าผืนนี้ให้กับภิกษุรูปใดรูปหนึ่งในหมู่สงฆ์นั้น ซึ่งปกติก็จะพิจารณาจากรูปที่เอ่อท่านต้องการจริงๆ เช่นอาจจะมีจีวรเก่ามาก ขาดแคลน หรือเป็นผู้ที่มีความประพฤติดี ปฏิบัติชอบ เป็นที่ยอมรับ
เหมือนเป็นการโหวตเลือกหรือพิจารณาผู้ที่เหมาะสมที่สุดณตอนนั้น แล้วพอได้ผ้ามาแล้ว พระรูปนั้นต้องทำยังไงต่อคะ เห็นว่ามีเงื่อนไขเรื่องเวลาด้วย
ใช่ครับ อันนี้เป็นส่วนที่เอ่อค่อนข้างเข้มข้นเลย พระรูปที่ได้รับเลือกแล้วเนี่ยจะต้องนำผ้าผืนนั้นไปจัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตั้งแต่การตัด การเย็บ การย้อม ทำให้เป็นจีวรผืนใดผืนหนึ่งให้ได้ อาจจะเป็นสบง จีวร หรือสังฆติก็ได้ แต่ที่สำคัญคือต้องทำให้เสร็จ ภายในวันนั้นเลยนะครับ
วันเดียวเลยเหรอคะ
ครับ คือต้องเสร็จก่อนฟ้าสางของวันใหม่ และไม่ใช่ทำรูปเดียวนะครับ
อ้าว
พระสงฆ์ทุกรูปที่อยู่ในที่ประชุมวันนั้นนะครับ ต้องมาช่วยกันทำให้สำเร็จ
โห ภายในวันเดียวแถมทุกคนต้องมาช่วยกันอีก นี่มันเหมือนเป็นโปรเจกต์เร่งด่วนที่เอ่อบังคับให้ต้องร่วมมือกันเลยนะคะเนี่ย
จะมองแบบนั้นก็ได้ครับผม มันสะท้อนเจตนารมณ์สำคัญของเรื่องกฐินเลยนะ คือการส่งเสริมเรื่องความสามัคคี หรือที่เรียกว่าสังฆสามัคคีในหมู่สงฆ์ การร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจสำคัญให้มันเสร็จไปด้วยกัน แล้วก็ยังเป็นการดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วย โดยเฉพาะการให้โอกาสพระที่ท่านขาดแคลน ให้ได้ผ้าไหมไปใช้
อืม
ต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนการทำจีวรผืนหนึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ใช่ค่ะ
มันต้องใช้เครื่องมือที่เรียกว่าไม้สะดึง ซึ่งจริงๆ แล้วคำว่ากฐินเนี่ยก็มาจากชื่อไม้สะดึงนี่แหละครับ
อ๋อเหรอคะ เพิ่งทราบเลยค่ะ
ครับ มันเป็นกรอบลายขนาดใหญ่ เอาไว้ขึงผ้าให้ตึง แล้วพระหลาย ๆ รูปก็จะมาช่วยกันเย็บ การที่ต้องใช้เครื่องมือนี้และต้องอาศัยคนจำนวนมากช่วยกันเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำเรื่องความสามัคคีเข้าไปอีก พอทำเสร็จหรือไม้สะดุงเก็บ ก็เลยเรียกว่า เดาะกฐินครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ที่มาของคำว่ากฐินกับเดาะกฐินมาจากอุปกรณ์นี้เอง แล้วพอกลานกฐินคือทำจีวรเสร็จทันในวันเดียว แล้วกระบวนการถือว่าจบเลยไหมคะ
ยังครับ ยังมีขั้นตอนสุดท้าย คือเมื่อจีวรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พระรูปที่ได้รับผ้า ท่านก็จะนำมาแจ้งให้คณะสงฆ์ทราบ แล้วคณะสงฆ์ก็จะทำพิธีอนุโมทนา คือการแสดงความเห็นชอบและก็ความยินดีร่วมกัน ซึ่งพิธีกรรมที่เป็นทางการทั้งตอนมอบผ้า และตอนอนุโมทนานี้ ต้องทำในเขตที่กำหนดไว้ทางพระวินัย ที่เราคุ้นเคยกันก็คือ ในพระอุโบสถ หรือในโบสถ์เท่านั้นครับ
เป็นกระบวนการที่ละเอียดมีขั้นตอนมีแบบแผนชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วผลดีหรืออานิสงส์ที่พระสงฆ์ทุกรูปที่ร่วมกันกลานกฐินเนี่ยจะได้รับคืออะไรบ้างคะ นอกจากเรื่องสามัคคี หรือการที่พระรูปหนึ่งได้จีวรใหม่
คือการขยายเวลาในการแสวงหาผ้า แล้วก็ทำจีวรใหม่ออกไปได้อีกตั้ง สี่ เดือนนะครับ
โอ้โห ตั้งสี่เดือนเลย
ครับ จากปกติที่เขตเวลาทำจีวรมันจะหมดประมาณกลางเดือน สิบสอง พอได้กรานกฐินแล้วเนี่ย เขตเวลานี้จะยืดออกไปถึงกลางเดือน สี่ ของปีถัดไปเลย
โอ้ อันนี้เป็นประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ เหมือนกับให้เวลาท่านได้พักผ่อนแล้วก็จัดการเรื่องจีวรได้นานขึ้น หลังจากการจำพรรษามา สาม เดือน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
ทีนี้พอเราเข้าใจฝั่งกรานกฐินที่เป็นเรื่องของสงฆ์แล้ว มาถึงคำที่เราคุ้นเคยกันดีกว่าค่ะ คือทอดกฐิน อันนี้คือส่วนที่พวกเราฆราวาสเข้าไปเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ มันเริ่มขึ้นมายังไงคะ
ถูกต้องครับ ทอดกฐินเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ฆราวาสหรือพุทธศาสนิกชนทั่วไปเนี่ยแหละครับริเริ่มทำขึ้นมาเองเลย ก็ด้วยเจตนาที่ดีนะครับ คืออยากจะสนับสนุนให้พระสงฆ์ท่านสามารถทำกิจกรานกฐินได้สะดวกมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่สุดก็คือผ้ากฐินนั่นเอง
ค่ะ
ญาติโยมก็เลยคิดกันว่า เอ ถ้างั้นเราน่าจะจัดหาผ้าไปถวายท่านเลยดีกว่า จะได้สะดวกขึ้น
เป็นความคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วการทอดกฐินนี่มันมีลักษณะพิเศษแตกต่างจากการถวายทานทั่วไปยังไงบ้างคะ
มีจุดเด่นสำคัญอยู่หลายข้อเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ย การถวายผ้ากฐินจะต้องเป็นสังฆทานเท่านั้น
สังฆาทาน
ครับ คือต้องถวายให้เป็นของส่วนรวมของคณะสงฆ์ทั้งหมด ไม่ได้เจาะจงว่าจะให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเป็นพิเศษ
เหมือนกับมอบให้เป็นสมบัติกลางของวัดนั้นไปเลยใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกคะ
อย่างที่สองคือเป็นกาลทานครับ คือมีเวลาจำกัดมากๆเลยทำได้เฉพาะในช่วงเวลาหนึ่งเดือนหลังวันออกพรรษาเท่านั้น ก็คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองพอหมดเขตนี้แล้วก็ไม่เรียกว่าทอดกฐินแล้วครับช่วงเวลานี้เราก็เรียกกันว่ากฐินกาล
อืม มีกรอบเวลาชัดเจนมาก แล้วทำไมถึงใช้คำว่าทอดล่ะคะ ไม่ใช้คำว่าถวายเหมือนปกติทั่วไป
คำว่าทอดเนี่ยมาจากลักษณะวิธีการให้นี่แหละครับคือเราไม่ได้เอาผ้าไปประเคนส่งกับมือพระรูปใดรูปหนึ่งโดยตรงแต่เป็นการนำผ้าไปวางไว้ตรงหน้าคณะสงฆ์เหมือนกับเป็นการมอบผ้าผืนนั้นไว้ให้เป็นของกลางแก่ท่านก็เลยใช้คำว่าทอดครับ
อ๋อ เข้าใจลักษณะแล้วค่ะ แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่สุดของการทอดกฐินคะ คือถ้าเราจะไปทอดกฐินจริงๆเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับที่บางทีอาจจะถูกมองข้ามไปบ้างในปัจจุบัน หัวใจจริงๆของกฐินเลยนะคือผ้าเพียงผืนเดียวครับที่มีขนาดพอจะนำไปตัดเย็บเป็นจีวรสบงหรือสังฆติผืนใดผืนหนึ่งได้อาจจะเป็นผ้าขาวก็ได้หรือเป็นผ้าที่ย้อมสีมาแล้วก็ได้แค่นี้จริงๆครับคือตัวกฐินแท้ๆเลย
อ้าว แค่ผ้าผืนเดียวเองเหรอคะ แล้วเอ่อที่เราเห็นคนถวายปัจจัยกันเยอะแยะมากมาย เงินทองของใช้อื่นๆ กองสูงๆเลย อันนั้นคืออะไรคะ
สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเงินทองเครื่องอุปโภคบริโภคหรืออะไรก็ตามแต่ที่เรานำไปถวายพร้อมกับผ้ากฐินเนี่ยเราเรียกว่าบริวารกฐินครับ
บริวารกฐิน
ใช่ครับคือเป็นส่วนประกอบหรือว่าเป็นของแถมที่มาพร้อมกับตัวกฐินแต่ว่าไม่ใช่แก่นหลัก ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีสังคมเราอาจจะไปให้ความสำคัญกับตัวบริวารโดยเฉพาะเรื่องเงินมากเสียจนบางทีลืมไปว่าแก่นแท้จริงๆของกฐินคือผ้าผืนนั้นกับเจตนารมณ์เรื่องความสามัคคี
อืม
การไปเน้นบริวารมากกว่าตัวกฐินเนี่ยอาจจะทำให้ความหมายดั้งเดิมมันคลาดเคลื่อนไปได้นะครับ กฐินเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องของการระดมทุนเป็นหลักนะครับ
ฟังแล้วเหมือนเป็นกับดักเหมือนกันนะคะ ที่สิ่งภายนอกจะมาบดบังแก่นแท้ได้ง่าย ขอบคุณที่ช่วยเน้นย้ำจุดนี้ค่ะ แล้วในเชิงสังคมล่ะคะ การทอดกฐินมีความหมายยังไงบ้าง
การทอดกฐินเนี่ยมันเหมือนเป็นการขยายแนวคิดเรื่องความสามัคคีออกมาสู่สังคมฆราวาสด้วยครับมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างพุทธบริษัทสองฝ่าย คือฝ่ายพระสงฆ์กับฝ่ายญาติโยมในการที่จะช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มันยั่งยืนต่อไป
ค่ะ
แล้วมันก็ยังเป็นการแสดงออกถึงศรัทธาที่ชุมชนหรือชาวบ้านมีต่อวัดและก็พระสงฆ์ในวัดนั้นๆด้วย ซึ่งบางทีมันก็สะท้อนกลับไปถึงการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพระในวัดนั้นเหมือนกันนะครับ
ทำให้ปัจจุบันเราเลยเห็นงานกฐินมักจะจัดกันค่อนข้างใหญ่โต มีงานสมโภชมีการบอกบุญเพื่อสร้างนู่นสร้างนี่ตามมาด้วย
ใช่ครับซึ่งการปรับประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยมันก็ทำได้นะครับไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องพยายามรักษาแก่นแท้แล้วก็เจตนารมณ์เดิมรวมถึงความเข้าใจที่ถูกต้องเอาไว้เสมอ
เพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเรามาสรุปกฎเกณฑ์หรือข้อจำกัดสำคัญสำคัญของกฐินกันอีกสักทีดีไหมคะ มีอะไรบ้างนะคะที่เป็นเงื่อนไขหลักๆเลย
ได้ครับ สรุปสั้นๆที่ต้องจำไว้นะครับ เกี่ยวกับกฐินเนี่ยหนึ่งคือเวลาครับกำหนดแค่หนึ่งเดือนหลังออกพรรษาเท่านั้น แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ค่ะหนึ่งเดือน
สอง ลักษณะทานต้องเป็นสังฆทานเท่านั้น คือถวายให้สงฆ์เป็นส่วนรวม
ค่ะ สังฆทาน
สาม จำนวนครั้ง วัดหนึ่งรับกฐินได้ปีละครั้งเดียวเท่านั้น ถ้ามีหลายเจ้าภาพมาก็ต้องรวมกันเป็นคณะเดียว ที่เราเรียกว่ากฐินสามัคคีนะครับ
อ๋อ กฐินสามัคคี
สี่ ผู้รับคือพระสงฆ์ในวัดนั้นต้องจำพรรษาครบสามเดือนไม่ขาดพรรษา และในตอนที่จะกรานกฐินเนี่ยต้องมีพระสงฆ์อย่างน้อยห้ารูป
ค่ะ ห้ารูป
และห้าการดำเนินการคือการกรานกฐินการตัดเย็บย้อมคลองจีวร ต้องทำให้เสร็จภายในวันเดียวกับที่รับผ้ามาครับ
ค่อนข้างเคร่งครัดหลายข้อเลยนะคะ แต่มีเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือถ้าสมมติว่าวัดนั้นมีพระอยู่จำพรรษาแค่รูปเดียวล่ะคะ แบบนี้ท่านจะอดรับกฐินไปเลยหรือเปล่าคะ
คำถามนี้ดีมากเลยครับ น่าสนใจมาก แล้วคำตอบก็คือรับได้ครับ
เอ้า รับได้เหรอคะ
ครับ มีพุทธวินิจฉัยรองรับเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลยนะครับ ในพระไตรปิฎกส่วนที่เป็นพระวินัยปิฎก ในส่วนที่เรียกว่าจีวรคันธกะ ท่านบอกไว้เลยว่า ถ้ามีคนมาถวายผ้า โดยตั้งใจถวายแก่สงฆ์ คือกล่าวคำถวายว่า ขอถวายผ้าผืนนี้แด่สงฆ์ แบบนี้นะครับ แม้ว่าตอนนั้นจะมีพระอยู่แค่รูปเดียวในวัด พระรูปนั้นก็มีสิทธิ์ในผ้าผืนนั้นครับ แต่เพียงผู้เดียวจนกว่าจะหมดเขตอานิสงส์กฐิน หรือที่เรียกว่ากฐินเดาะ
อ้าว แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าหัวใจของการกรานกฐินคือสังฆกรรม คือกิจของสงฆ์หมู่มาก ต้องมีอย่างน้อยห้ารูป แล้วพระรูปเดียวจะไปกรานกฐินได้ยังไงล่ะคะ มันดูขัดขัดกับหลักการเรื่องความสามัคคี หรือการเป็นกิจของสงฆ์หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันดูเหมือนจะขัดกันจริงๆนะ แต่ว่าเอ่อพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงวางแนวทางไว้แล้วครับ คือถึงแม้ท่านจะรับผ้ามาในฐานะเป็นตัวแทนสงฆ์รูปเดียว แต่เวลาจะกรานกฐินให้ถูกต้องตามพระวินัยเนี่ย ท่านก็ยังต้องทำให้เป็นรูปแบบของสังฆกรรมอยู่ดีครับ
แล้วทำยังไงคะ
วิธีก็คือท่านจะต้องไปนิมนต์พระจากวัดอื่น มาช่วยให้ครบองค์สงฆ์ครับ อย่างน้อยก็ต้องนิมนต์มาอีกสี่รูป เพื่อรวมกับท่านเป็นห้ารูปพอดีพระที่นิมนต์มาช่วยให้ครบองค์คณะแบบนี้ ท่านเรียกว่าคณะปุรกะครับ
คณะปูรกะ
ครับ มาจากคณะ plus บุรกะ ก็คือผู้ทำให้ครบองค์คณะ แต่พระที่นิมนต์มาเนี่ยท่านไม่ได้มาทำหน้าที่มอบผ้านะครับ เพราะว่าผ้าเป็นสิทธิ์ของพระรูปเดิมอยู่แล้ว แต่ท่านมาเพื่อร่วมรับทราบ แล้วก็อนุมัติการกรานกฐินนั้น ให้มันถูกต้องตามธรรมเนียมของสงฆ์ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นทางออกที่ยังคงรักษาหลักการเรื่องความสำคัญของสงฆ์เอาไว้ แม้ในสถานการณ์ที่มีข้อจำกัดจริง ๆ แสดงถึงความละเอียดอ่อนแล้วก็เอ่อความ practical ของพุทธบัญญัติเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นการแสดงให้เห็นว่าทรงใส่พระทัยในรายละเอียดจริง ๆ แม้แต่ภิกษุที่อาจจะอยู่รูปเดียวลำพัง แต่ก็ยังต้องผูกพัน แล้วก็ปฏิบัติตามหลักการของส่วนรวมอยู่ดี
พอฟังมาถึงตรงนี้ทำให้เห็นภาพรวมของกฐินชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งในส่วนที่เป็นของสงฆ์คือการกรานกฐิน และส่วนของฆราวาสคือการทอดกฐิน อยากให้ช่วยย้ำถึงสาระสำคัญ หรือว่าแก่นแท้จริง ๆ ที่เราควรจะจับให้มั่นจากประเพณีนี้อีกสักครั้งค่ะ
ครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นแท้จริง ๆ เลยนะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความสามัคคีนี่แหละครับ ทั้งความสามัคคีในหมู่สงฆ์เอง ที่เรียกว่าสังฆสามัคคี และความสามัคคีระหว่างสงฆ์กับฆราวาสคือพุทธบริษัททั้งสี่ฝ่าย ในการที่จะร่วมกันจรรโลงพระพุทธศาสนา อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องการเสียสละและการเกื้อกูลกันครับ โดยเฉพาะการมองถึงประโยชน์ส่วนรวม และก็การช่วยเหลือผู้ที่ต้องการจริง ๆ อย่างการพิจารณามอบผ้าให้กับภิกษุที่จีวรเก่าที่สุด หรือขาดแคลนที่สุดก่อน
เรื่องเจตนาของผู้ให้หรือผู้ร่วมกิจกรรม ก็คงสำคัญมากๆด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ผู้ที่จะไปทอดกฐินเนี่ยควรจะทำด้วยความเข้าใจ และก็มีเจตนาที่บริสุทธิ์จริง ๆ คือต้องการที่จะสนับสนุนกิจของสงฆ์เพื่อสืบทอดพระธรรมวินัย ไม่ใช่ทำไปเพราะว่าอยากได้หน้าตา อยากได้บุญมากๆ แบบเน้นปริมาณ หรือว่ามุ่งเน้นแต่เรื่องวัตถุ เรื่องเงินทอง อย่างที่ได้ย้ำไปแล้วนะครับว่ากฐินไม่ใช่เรื่องการแข่งขันการบริจาคเงิน
มีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ในการปฏิบัติตามประเพณีกฐินนี้ ทั้งสำหรับฝั่งพระสงฆ์และฝั่งญาติโยม
ครับ สำหรับพระสงฆ์เองก็มีข้อที่พระวินัยท่านเตือนไว้ เช่น ไม่ควรจะไปเที่ยววิ่งเต้นหาเจ้าภาพกฐินเอง หรือกรณีที่แบบมีเจ้าภาพจองไว้แล้ว แต่พอมีรายใหม่ที่ดูเหมือนจะให้ปัจจัยเยอะกว่า ก็ไปบอกยกเลิกรายเดิม แบบนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมครับ
ค่ะ
ส่วนฆราวาสเอง ก่อนที่เราจะไปเป็นเจ้าภาพที่วัดไหน ก็ควรจะสอบถามหรือตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่า วัดนั้นมีใครจองกฐินไว้แล้วหรือยัง จะได้ไม่เกิดความซ้ำซ้อนหรือปัญหาความขัดแย้งกันขึ้นมาภายหลังได้ครับ
มักจะกลายเป็นงานบุญใหญ่ มีกิจกรรมอื่น ๆ พ่วงมาด้วยเยอะแยะเลย มีอะไรที่เราควรจะตระหนักเป็นพิเศษไหมคะ
การที่งานมันขยายใหญ่ขึ้น มีกิจกรรมทางสังคมอื่นๆ เพิ่มเข้ามาเนี่ย โดยตัวมันเองก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ บางทีอาจจะช่วยดึงดูดคนให้เข้าวัดมากขึ้นด้วยซ้ำไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องไม่ลืมแล้วก็พยายามรักษาสาระและเจตนารมณ์ดั้งเดิมของกฐินเอาไว้ให้ได้
ค่ะ
คือเรื่องผ้า เรื่องความสามัคคี และการสนับสนุนกิจของสงฆ์อย่างแท้จริง อันนี้สำคัญที่สุด
ซึ่งบางครั้งก็มีข่าวออกมาให้เห็นเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับการใช้เงินบริจาคจากงานกฐิน ที่อาจจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ หรือว่าไม่โปร่งใสเท่าที่ควร
ใช่ครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่สังคมก็ให้ความสนใจแล้วก็ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยครับ ก็มีกรณีตัวอย่างที่เคยเป็นข่าวอยู่บ้าง เช่นการที่มีผู้ร้องเรียนให้ตรวจสอบการนำเงินกฐิน ซึ่งบางทีมีจำนวนมากไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม หรือไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่บอกบุญไว้ เช่นอาจจะนำไปแจกจ่ายกันเหมือนเป็นโบนัส หรือนำไปจัดซื้อทรัพย์สินส่วนตัวอะไรแบบนี้ ซึ่งกรณีแบบนี้โดยที่เราไม่ได้ตัดสินว่าผิดหรือถูกในที่นี้นะครับ ก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่าการบริหารจัดการเงินบริจาคของวัดเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้โปร่งใสตรวจสอบได้ และที่สำคัญคือต้องใช้จ่ายให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคตามหลักพระธรรมวินัยแล้วก็กฎหมายบ้านเมืองจริงๆครับ
เพราะฉะนั้นการทอดกฐินจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำทานอย่างเดียว แต่ยังเชื่อมโยงกับหลักธรรมอื่นๆ อีกหลายด้านเลยนะคะ
แน่นอนครับ มันเป็นโอกาสในการบำเพ็ญกุศลที่ค่อนข้างครบวงจรเลยนะ ทั้งเรื่องทานคือการให้ การสละออก เรื่องศีลคือการรักษากาย วาจาใจให้เรียบร้อยดีงามในระหว่างที่ไปร่วมงานบุญ และอาจจะรวมไปถึงภาวนาด้วยซ้ำไป คือการฝึกจิตให้สงบ มีสติระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย หรือพิจารณาถึงความไม่เที่ยงต่างๆ และที่สำคัญมากๆที่เราคุยกันมาตลอดก็คือการเรียนรู้เรื่องการอยู่ร่วมกัน การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือสามัคคีธรรมนั่นเองครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกเรื่องกฐินกันอย่างรอบด้านจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ความแตกต่างระหว่างกรานกฐินที่เป็นเรื่องภายในของสงฆ์เน้นความสามัคคีในการทำจีวร กับทอดกฐินที่เป็นเรื่องของฆราวาสในการเข้าไปสนับสนุน
ครับ รวมไปถึงการทำความเข้าใจในแก่นแท้ว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ผ้าผืนเดียว และจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือ ข้อกำหนดที่ค่อนข้างเคร่งครัดต่างๆ แล้วก็ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกรณีพิเศษอย่างเช่น พระรูปเดียวก็ยังสามารถรับกฐินได้ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด
การพูดคุยของเราก็ดำเนินมาพอสมควรแล้วนะคะ มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้นำไปลองคิดต่อไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องกฐินที่เราคุยกันวันนี้
ครับ ก็อาจจะชวนคิดต่อนะครับว่าจากเรื่องราวทั้งหมดของกฐินเนี่ยที่เราเห็นว่ามันเน้นเรื่องการร่วมแรงร่วมใจ การเสียสละเพื่อส่วนรวม และก็การให้ความสำคัญกับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ อย่างเช่นการมอบผ้าให้พระที่จีวรเก่าหรือขาดแคลนก่อนเนี่ย เราจะสามารถนำหลักการดีๆ เหล่านี้ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา หรือในสังคมของเรา ที่บางครั้งอาจจะดูเหมือนต่างคนต่างอยู่ หรือว่ามุ่งเน้นแต่ประโยชน์ส่วนตนกันมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
หรืออาจจะเป็นอีกคำถามหนึ่งว่า แล้วเราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งเนี่ย จะช่วยกันรักษาคุณค่าและก็แก่นแท้ของประเพณีที่ดีงามอย่างกฐินนี้ไว้ได้อย่างไร ท่ามกลางกระแสวัตถุนิยม หรือความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อน ที่มันอาจจะเข้ามาบดบังความหมายที่แท้จริงไปได้บ้างในปัจจุบันครับ
เป็นคำถามที่ชวนคิดแล้วก็มีความหมายมากๆเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลแล้วก็ความกระจ่างในเรื่องกฐินที่นำมาแบ่งปันกันค่ะ
ยินดีเสมอครับผม